ไปตามกันต่อกับเรื่องราวของสองคู่จิ้นสุดฮอตตอนนี้นะคะที่มีแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นต่างเชียร์และติดตามเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับคู่ของหนุ่มพีคกองทัพพีคแล้วก็สาวมิ้นท์รันรวีนะคะอีกทั้งยังมีอีกหนึ่งคู่คุณผู้ชมคะนั่นก็คือคู่ของหนุ่มเก้านพเก้าแล้วก็สาวพีพีปุญปรีดีนั่นเองคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสี่คนนี้เล่นละครชุดบ้านดวงใจเทวพรหมด้วยกันแยกไปที่ทางด้านคู่ของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นนะคะสองคนนี้เล่นละครนะคะตอนดุจอัปสรด้วยกันคุณผู้ชมส่วนทางด้านฝั่งของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีนะคะก็เล่นตอนสุดท้ายซึ่งก็คือตอนพรชีวันซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ละครของพวกเขาทั้งสี่คนลาจอมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วในเรื่องของกระแสความจิ้นนะคะของสองคู่นี้บอกเลยว่ามาแรงเอามากๆในตอนนี้อาทิตย์นี้เราข้ามมาที่ทางด้านฝั่งของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นคุณผู้ชมคะสองคนนี้นะคะเมื่อมีโมเมนต์คู่ออกมาทีไรเนี่ยทำเอาแฟนๆนะคะแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวอยู่ไม่น้อยค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามต่างลุ้นต่างเชียร์กันหนักมากนะคะสำหรับคู่ของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รันรวีทีนี้เราข้ามมาที่ทางด้านฝั่งอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสมาแรงไม่แพ้กันเหมือนกันอย่างคู่ของหนุ่มเก้านพเก้ากับสาวพีพีนะคะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเชียร์นะคะลุ้นอยากจะให้เป็นคู่จริงอีกเหมือนกันซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้ในเรื่องของกระแสคู่จิ้นที่มาแรงแบบสูสีกันเนี่ยต้องยกให้กับคู่หนุ่มพีคนะคะสาวมิ้นแล้วก็คู่ของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีกันไปเลยแหละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของสาวจีน่า ญีนาซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกนะคะที่เล่นละครชุดบ้านดวงใจเทวพรหมกับพวกเขาทั้งสี่คนนี่แหละคุณผู้ชมค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดแล้วบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดเองนะคะทางด้านแฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการพิมพ์เข้าไปถามสาวจีน่าคุณผู้ชมค่ะบอกนะคะว่าระหว่างพีคมิ้นนะคะกับเก้าพีพีคู่ไหนคู่จริงงานนี้สาวจีน่าของเรานะคะก็ได้พูดกลางไลฟ์สดกันไปเลยบอกว่าพูดได้หรอพี่จีนะคะจีน่าว่ามันเห็นเห็นกับตาเนื้อทุกคนอยู่แล้วอันนี้คุณหมอจีน่าไม่ขอขอคู่ไหนเลยนะคะให้ทุกคนไปเดาทางกันเองโอ้โหคุณผู้ชมคะช็อตดังกล่าวนี้เมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับได้ยินแล้วเนี่ยต่างก็กรี๊ดกราดกันไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของสาวจีน่ากันค่ะ
พีคมิ้นเก้าพีพีคู่ไหนคู่จริง พูดได้เหรอพี่จี้ จีน่าว่ามันเห็น เห็นกับตาเนื้อทุกคนอยู่แล้ว อันนี้ คุณหมอจีน่า ไม่ขอเคาะคู่ไหนเลย ให้ทุกคนไปเดาทางกันเอง ขอบคุณค่ะ หมอรู้หมอเห็น ไม่รู้ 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 ไม่รู้
โอ้โห คุณผู้ชมคะหมอจีน่าบอกแล้วนะคะว่าหมอรู้หมอเห็นไม่รู้ไม่รู้นะคะ ทิ้งท้ายพร้อมกับมีการส่ายหน้าแบบนี้ ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมหากใครนะคะ ที่ติดตามคู่ของหนุ่มพีคสาวมีนแล้วก็คู่ของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีนะคะ หลังจากนี้พวกเขาเนี่ยจะมีโมเมนต์อะไรออกมาให้พวกเราได้ดูได้ติดตามกัน อันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ